บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการ พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจ สำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรม จะแสดงพระพุทธคุณนำ ในบทว่า พุทโธ ที่ ได้เคยแสดงแล้ว ในความหมาย ว่า พระผู้รู้พ้น พระผู้ตื่น พระผู้เบิกบาน วันนี้จะเริ่ม ประมวลความ ด้วย เรื่อง ของท่านพระอาจารย์มั่น ซึ่ง ได้เคยอ่านพบ ประวัติของท่าน ที่เขียนเล่าเอาไว้ตอนหนึ่ง ว่าท่านไปพัก ของพวกชาวแมว หรือม้ง ว่าจังหวัดเชียงใหม่ และ ได้มี ชาวแมวหรือม้ง มาคอยปฏิบัติท่านอยู่ ได้เห็นท่านเดิน ไปเดินมา อยู่เสมอ ที่เรียกว่าเดินจงกรม เขามีความสงสัย จึงได้ถามท่านว่า อะไรหาย ท่านกำลัง เดินหาอะไร ท่านก็ตอบว่าพุทโธหาย กำลังเดินหาพุทโธ เขาก็ กล่าว อาสาท่าน ว่าเขาจะช่วยหาด้วย ท่านจึงบอกว่า ก็ให้เขาเดินหาได้ ให้เรียกหาพุทโธพุทโธ เขาก็ปฏิบัติตาม เดินไปเดินมาตามท่าน ด้วยจิตใจที่เรียกหาพุทโธพุทโธ เขาก็ได้ความสว่าง หรือแสงสว่างขึ้นในจิต ซึ่งทำให้เขามีความเข้าใจ ว่าพุทโธที่ท่านแสวงหานั้น จะเป็นความสว่าง หรือแสงสว่างในจิต ที่เกิดขึ้นแก่เขา เรื่องนี้ ให้คติแห่งการปฏิบัติทางจิตใจ อย่างดียิ่ง ว่าแม้แต่แมว ซึ่งไม่เคยรู้จักพุทธศาสนา เมื่อได้ เรียกหาพุทโธพุทโธ ในจิตใจ ก็ยังได้ความสว่าง หรือแสงสว่างขึ้นในจิต ซึ่งทำให้เขามีความเข้าใจ แม้ในขั้น นี้ว่า เป็นพุทโธที่ท่านอาจารย์ท่าน ค้นหาอยู่ จิตใจนี้ โดยปกติ ย่อมเรียกหา อารมณ์ต่างๆอยู่เสมอ เรียกหา สิ่งต่างๆอยู่เสมอ เป็นต้นว่า เรียกหาลาภ คือสิ่งที่จะพึงได้ ตามที่ใคร่ตามที่ปรารถนาต้องการ เรียกหายศ คือความเป็นใหญ่ ความมีบริวาร ความมีเกียรติ ชื่อเสียง เรียกหาสรรเสริญ เรียกหาความสุขต่างๆอันรวมเรียกว่า เป็นอารมณ์ คือเรื่องที่เป็นอิทธารมณ์ คือที่ปรารถนาต้องการ ไม่ประสงค์ ความเสื่อมลาภ ความเสื่อมยศ นินทาทุกข์ต่างๆและ บรรดาสิ่งที่ จิตใจเรียกหาเหล่านี้ เมื่อกล่าว จำแนกประเภทก็มากมาย เป็นบุคคล ที่รักใคร่ปรารถนาพอใจ ก็มี เป็นสัตว์สิ่งของ แก้วแหวนเงินทอง บ้านเรือน สิ่งต่างๆที่ปรารถนาพอใจก็มี และนอกจากนี้ จิตใจนี้ ยังเรียกหา บรรดาบุคคล สัตว์วัตถุ ต่างๆที่ ล่วงไปแล้ว หรือว่าที่ยังไม่มาถึง และเมื่อ จิตใจ เรียกหา อารมณ์ที่น่ารักใคร่ปรารถนาพอใจ หรือบุคคลสัตว์วัตถุที่น่ารักใคร่ปรารถนาพอใจ คือที่ปรารถนาพอใจต้องการ ดังกล่าวมานี้ เมื่อ ได้มา ก็ย่อม มีความยินดี มีความสุข และสยบติดอยู่ เมื่อ ไม่ได้ หรือว่าต้องพลัดพรากไป ก็ มีความทุกข์เดือดร้อน และบรรดา สิ่งที่จิตใจ เรียกหา ต้องการเหล่านี้ ก็อาจรวมเข้า เป็นอารมณ์ทั้งหก อารมณ์ก็คือ เรื่องที่จิตคิด เรื่องที่จิตดำริ เรื่องที่จิตหมกมุ่นถึง โดยเป็น รูปารมณ์ อารมณ์คือรูป ที่เห็นทางตา สัทธารมณ์ อารมณ์คือเสียงที่ได้ยิน ทางหู คันธารมณ์ อารมณ์คือกลิ่น ที่ได้ สูดดมทางจมูก รสารมณ์ อารมณ์คือรส ที่ได้ลิ้มทางลิ้น โผฏฐัพพารมณ์ อารมณ์คือสิ่งถูกต้อง ที่ถูกต้องทางกาย ธรรมารมณ์ อารมณ์คือธรรมะ อันหมายถึงเรื่องของรูปเสียงเป็นต้นเหล่านั้นนั่นแหละ ที่ได้ รู้ได้คิด ทางมโนคือใจ การเรียกหา อารมณ์ทั้งหกของจิตเหล่านี้ เมื่อสรุปเข้าแล้ว ก็เรียกหา ส่วนที่เป็นอดีต คือล่วงไปแล้ว บ้าง เรียกหาสิ่งที่เป็น อนาคต คือยังไม่มาถึงบ้าง และ สยบติดอยู่ ในอารมณ์ ที่กำลังประสบอยู่ในปัจจุบัน สำหรับ อารมณ์ที่เรียกหา อันเป็นอดีต คือล่วงไปแล้วนั้น ก็คือ จิตเรียกหา บุคคลบ้าง สัตว์และวัตถุต่างๆบ้าง ที่ได้ ล่วงไปแล้ว พ้นไปแล้ว ซึ่ง มีคำเรียก อารมณ์ที่ล่วงไปแล้ว ดังกล่าวนี้ ว่าธรรมะคือเรื่องก็ได้ และเรียกหา อารมณ์ที่ยังไม่มาถึง ก็เรียกว่าธรรมะคือเรื่องที่ยังไม่มาถึงก็ได้ ลักษณะ ของธรรมะ คือเรื่อง หรืออารมณ์ ที่จิต นี้เรียกหา อันเป็นส่วนอดีตก็ดี เป็นส่วนอนาคตก็ดี หลวงปู่แหวนท่านบอกว่าธรรมเมา ไม่ใช่ธรรมาหรือธรรมโม และแม้ ธรรมะหรืออารมณ์ที่เป็นปัจจุบัน คือที่จิตนี้กำลัง ประสบอยู่ ได้รับอยู่ ซึ่ง จิตนี้ก็ ผูกพัน ติดสยบอยู่ ก็เป็นธรรมเมาเหมือนกัน ไม่ใช่เป็นธรรมโมหรือเป็นธรรมมา เมื่อเป็นดังนี้ จิตนี้ จึง ไม่สงบ ดิ้นรน กวัดแกว่งกระสับกระส่าย ด้วยอาการที่ปรากฏ เป็นราคะ ความติดใจยินดี บ้าง เป็นโทสะความโกรธแค้นขัดเคืองบ้าง เป็นโมหะคือความหลง ก็คือหลงรักหลงชัง หลงสยบติดอยู่ บ้าง และอาการที่ จิตนี้ ประกอบด้วยกิเลสดังกล่าวมา เป็นจิตที่ดิ้นรน กวัดแกว่งกระสับกระส่าย อาการที่จิตนี้ เป็นดังกล่าว ก็เรียกรวมว่าตัณหา และเมื่อ เป็นตัณหา จึงมีความอาดูล ที่แปลว่าความกระสับกระส่ายความเดือดร้อน ทั้งนี้ก็เพราะว่า บรรดาสิ่งที่จิตเรียกหา อันเป็นธรรมเมา ดังที่หลวงปู่แหวนท่านว่านั้น ก็ล้วนเป็น สังขาร คือสิ่งผสมปรุงแต่ง ซึ่ง มีความปรากฏ ดังที่พระพุทธเจ้าได้ตรัส ไว้ ว่า สังคตลักษณะ คือลักษณะของ สิ่งที่ผสมปรุงแต่งทั้งหลาย อันเรียกว่าสังขารนั้น อุปาโดปัญญายติ มีความเกิดขึ้นปรากฏ วโยปัญญายติ มีความเสื่อมไปสิ้นไปปรากฏ ติตัสสะอัญญัตถตังปัญญายติ เมื่อตั้งอยู่ มีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่นปรากฏ เมื่อรวมเข้าแล้ว ก็เป็นสอง คือ มีความเกิดขึ้น และมีความดับไป เป็นธรรมดา ฉะนั้น บรรดาทุกอย่างที่จิตนี้เรียกหา จะเป็นบุคคลก็ตาม จะเป็นสัตว์วัตถุต่างๆก็ตาม จึงไม่บังเกิดขึ้น ตามที่จิตนี้ต้องการ เพราะว่าจิตนี้ต้องการเรียกหา แต่สิ่งที่รักใคร่ปรารถนาพอใจเท่านั้น แต่ไม่เรียกหาไม่ต้องการสิ่งที่ไม่รักใคร่ปรารถนาพอใจ บรรดา สิ่งที่ จิตนี้ได้รับจริงๆนั้น หาเป็นไปตามที่จิตนี้ เรียกหาต้องการดังกล่าวไม่ เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้า จึงได้ตรัสสอน ให้ รู้จักโลกธรรม ธรรมะสำหรับโลก ซึ่งบังเกิดขึ้น ทั้งแก่ บุถุชน ทั้งแก่อริยบุคคล คือลาภ ความเสื่อมลาภ ยศความเสื่อมยศ นินทาสรรเสริญ สุขทุกข์ โลกธรรมทั้งแปดนี้ ย่อม วนเวียนไปตามสัตวโลก สัตวโลกก็วนเวียนไปตามโลกธรรมทั้งแปดนี้ เมื่อ มีลาภ ก็ต้องมีเสื่อมลาภ มียศก็ต้องมีเสื่อมยศ เมื่อมีสรรเสริญก็ต้องมีนินทา เมื่อมีสุขก็ต้องมีทุกข์ เป็นคู่กันไป เพราะฉะนั้น เมื่อจิตนี้เรียกหา อารมณ์หรือธรรมะทั้งหลาย อันเป็นส่วนอดีตที่ล่วงไปแล้วบ้าง เป็นส่วนอนาคตยังไม่มาถึงบ้าง ผูกพัน ยึดถือ สยบติดอยู่ ในธรรมะหรืออารมณ์ที่เป็นปัจจุบันบ้าง จึงได้เป็นธรรมเมา ไม่เป็นธรรมโมหรือธรรมะ คือจิตนี้เองมีความเมา อันได้แก่ตัวโมหะคือความหลง สยบติดอยู่ เมื่อเป็นดังนี้ จึงต้องมี โศกะ ความโศก ความแห้งใจ ปริเทวะ ความร้องไห้คร่ำครวญ รันจวนใจ ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ อุปายาสความคับแค้นใจ อันเป็นตัวทุกขสัจจะสภาพที่จริงคือทุกข์ ที่จิตนี้เอง ต้องเสวยอยู่ น้อยหรือมาก ตามแต่ว่า จะมีความเมาซึ่งเป็นธรรมเมา อยู่ในอารมณ์ หรือในธรรมะดังกล่าวนั้นมากหรือน้อยเพียงไร และ เพราะเหตุนี้ พระพุทธเจ้า จึงได้ตรัสถึง บรรดาธรรมะที่เป็นธรรมเมา ดังที่กล่าวแล้วนั้นว่า สัพเบธัมมา นาลัง อภินิเวสายะ ธรรมะทั้งปวง ไม่ควร ยึดมั่น เพราะเมื่อยึดมั่นเขาแล้วก็เป็นธรรมเมา และทำให้เกิดทุกข์ และอาการที่จิตเรียกหา ต้องการ ดังที่กล่าวมาแล้วนั้น พระพุทธเจ้า ก็ได้ตรัสชี้ ให้รู้จักว่านี้แหละ คือตัวตัณหา ความดิ้นรนทะยานอยาก อัน เป็นตัวทุกขสมุทัย คือเหตุให้เกิดทุกข์ เพราะฉะนั้น จิตที่เรียกหาของสามัญชนทั้งหลาย อยู่โดยปกตินั้น จึงเป็นตัณหาอุปาทานนั่นเอง จึงเป็นเครื่องที่นำทุกข์นี้มาสู่จิตใจ เพราะฉะนั้น จะแก้ทุกข์ทางจิตใจนี้ โดยวิธีที่ยิ่งเรียกหาสิ่งที่ปรารถนาต้องการ อันเป็นธรรมเมาดังกล่าวแล้วสักเท่าไหร่ เพื่อที่จะดับทุกข์ของจิตใจนั้น หาได้ไหม ไม่สามารถจะดับทุกข์ของจิตใจได้ ในเมื่อยังทำเมาอยู่ดังที่กล่าว ยังยึดมั่น ธรรมะที่เป็นธรรมเมาทั้งปวง ดังกล่าวอยู่ ตามพระพุทธภาษิตที่ยกขึ้นมาอ้างนั้น เว้นไว้เสียแต่ว่า จิตนี้ จะเรียกหาพุทโธ แม้ว่า เรียกหาพุทโธ โดยนึกถึงพระพุทธรูป นึกถึงพุทธประวัติ หรือนึกถึงพระพุทธคุณ ตามที่รู้ ก็ย่อม เรียกว่า เป็นการ ได้ทำกรรมฐาน มีพุทธานุสติเป็นอารมณ์ขึ้นแล้ว เป็นการที่ เหมือนอย่าง เริ่ม นำพุทโธนี้ เป็นลิ่มอันใหม่ เข้ามาตอกสลักลิ่มอันเก่าที่เสียบแทงใจอยู่ คือตัณหาที่เป็นตัวทำเมาพร้อมทั้งอารมณ์ที่เป็นตัวทำเมาออกไปจากจิตใจ ทำให้จิตใจนี้ สงบจาก การเรียกหา ทุกข์เข้ามาสู่จิตใจได้ มีพุทโธเข้ามาตั้งอยู่ในจิตใจแทน เรียกหาพุทโธพุทโธอยู่ในจิตใจ และเมื่อจิตใจนี้ได้ความสงบ จาก อารมณ์ที่เป็นธรรมเมาทั้งหลาย หรือเรียกตามศัพท์แสงว่าสงบจากอกุศลวิตก สงบจากกาม อกุศลธรรมทั้งหลาย จิตก็ได้สมาธิ มีพุทโธเป็นอารมณ์ตั้งอยู่ในจิต จะปรากฏเป็นพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าขึ้นในจิตก็ตาม เป็นพระพุทธคุณ คือพระปัญญาคุณ พระวิสุทธิคุณพระกรุณาคุณปรากฏขึ้นในจิตใจก็ตาม ได้ทางนั้น หรือแม้ว่า ปรากฏเป็นโอภาส ความสว่างแสงสว่างขึ้นในจิตใจ อันเป็นนิมิตของสมาธิ คือจิตที่สงบนี้ ก็ตาม จิตนี้ก็เริ่มพ้นจาก ตัณหาจากอารมณ์ที่เป็นตัวธรรมเมา มาสู่ธรรมะหรือธัมโม ได้ความพ้นทุกข์ ได้ความสุขทางจิตใจขึ้น เป็นเบื้องต้น และเมื่อกำหนดพิจารณาพุทโธนี้ให้รู้ซึ้ง เมื่อพระพุทธเจ้า ทรงเป็นผู้รู้พ้น ทรงเป็นผู้ ตื่นหรือรู้ตื่น ทรงเป็นผู้รู้เบิกบานหรือผู้เบิกบาน อย่างนั้นอย่างนั้น ก็จะยิ่งได้ ความสว่างในจิตใจขึ้น ด้วยปัญญา จนอาจเป็นธรรมจักษุดวงตาเห็นธรรมขึ้น เป็นวิปัสสนาหรือเป็นปัญญา ตามภูมิตามชั้นของการปฏิบัติ เพราะฉะนั้น การเรียกหาพุทโธ การแสวงหาพุทโธ จึงมีประโยชน์มาก ผู้ปฏิบัติธรรม เพราะฉะนั้น การเรียกหาพุทโธ การแสวงหาพุทโธ จึงมีประโยชน์มาก ผู้ปฏิบัติธรรม ควรที่จะปฏิบัติลด การเรียกหาสิ่งอื่นซึ่งเป็นธรรมเมา มาเรียกหาพุทโธ ซึ่งเป็นธรรมโม ย่อมจะได้รับผลของการปฏิบัติธรรม จะได้รู้จัก พระรัตนตรัย จะได้รู้จักพุทธศาสนา ขึ้นที่จิตใจของตนเอง ต่อจากนี้ขอให้ตั้งใจฟังสวดและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป